ทริปนี้ก็คือการนั่งรถไฟคนเดียวไปเที่ยวคีรีวงทุกคน คีรีวงตั้งอยู่ในอำเภอลานสกา จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นหมู่บ้านเล็กๆ ที่มีชื่อเสียงด้านอากาศบริสุทธิ์ และเป็นแหล่งท่องเที่ยวในเชิงนิเวศวิทยาทุกคน ก็คือในเชิงแนวธรรมชาตินั่นเองนะคะ เรานั่งรถไฟเริ่มต้นจากกรุงเทพอภิวัฒน์ขึ้นตั้งแต่ประมาณบ่าย 4 โมงกว่าๆ ทุกคน เราจองได้นะ แต่จองช้ามันก็เลยได้เตียงบนทุกคน เตียงบนก็ข้อเสียของเขาคือมองไม่เห็นวิวนะทุกคน เพราะมันไม่มีหน้าต่าง ก็คือแบบเหมือนไปหลับอย่างเดียวอะทุกคน นี่บรรยากาศข้างนอกนะ ตอนที่ขึ้นมันก็จะเห็นมุมของกรุงเทพในอีกมุมหนึ่ง ซึ่งเป็นการนั่งรถไฟนะคะ เตรียมใจเตรียมผ้าห่มนะคะทุกคนไป เพราะว่าอากาศค่อนข้างหนาวแหละในตู้รถไฟนะ ฉันนั่งไปชิลๆ แบบนี้เลย ที่นั่งมันก็จะมีสองที่นะ มีซ้ายกับขวานะทุกคน มันก็จะมีทั้งเตียงบนและก็เตียงล่างนะทุกคน แล้วแต่ใครจอง อันนี้เลือกมานะ ตั้งแต่ตอนจองเลยนะ แต่ตอนที่เราจองคือเต็มทุกข้างล่างอะเต็มหมดเลย ฉันก็เลยไม่เป็นไร นอนเตียงบนก็ได้ทุกคน บรรยากาศในรถไฟก็คือเป็นแบบนี้เลยนะ แล้วก็อากาศค่อนข้างหนาวเลยทุกคน ชิลมาก ดีมาก แล้วก็ใครที่ยังไม่เคยนั่งรถไฟนะ ลองไปดู รถไฟตัวนี้นะคะ ไปลงที่หาดใหญ่ ขึ้นที่กรุงเทพอภิวัฒน์ ไม่ได้จอดทุกสถานีนะ เป็นรถไฟด่วนนะทุกคน